ไปที่ไหน
แล้วน้องมุกจะเอาอะไรเร็วๆ
น้องว่าจะไปเอาของเล่น
ไป ของเล่นมันคือแว่นตา ไหนหันมาดิ
นี่คือแว่นสายตาเหรอ
ใช่ เนี่ยสีส้มที่เขาแขวนไว้ให้เรา
แม่สายตา
ใช่
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรามิวมุก Channel
มิวมุก
พี่หมิวน้องมุกวันนี้เรามาที่ไหนกันลูก เอาพูดก่อน
120
โอเควันนี้เรามากันที่ร้าน20 บาท
แม่อยากได้ไม้บรรทัดใสอ่ะ
น้องมุกก็มาดูของเพียบเลยนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์การเรียนใช่ไหม
อยากได้ไม้บรรทัดใสอะแม่
ไหนแบบไหนอะน้องมุกก็ดูสิ
บรรทัดใสที่หนูเคยมีอ่ะ
ไม้บรรทัดใสๆ
มัน หายไปแล้ว
แบบนั้นเหรอ
นะคะแบบใสๆอ่ะ
มันมีหรือเปล่าลูก
นี่ไงดินสอด้วยเอ้ยดินสอแบบนี้ดีอ่ะ
ไหนสวยไหม
อันนี้มันเปลี่ยนไซส์ได้ปะ
ได้เป็นดินสอเป็นไส้เอาปะล่ะ
แล้วมันจะเปลี่ยนยังไงคะต้องดึงอันนี้ออก
มันก็ดึงออกมาไงลูก เยอะมาก
ต้องดูก่อนว่าอะไรเลย
ไหนเอาอันไหน ไหนพี่หมิวไปไหนละ
พ่อแจ็คมัน แม่อันนี้
เอาอันสอเอาเปล่า
เอาอันสอ เอาอันนี้
โอเคไปเดินไปดู
เอาอีกหนึ่ง เอาอะไรอ่ะ
ไม้บรรทัดแบบนี้ไม่ได้เหรอที่แม่เคยซื้อให้อ่ะ
ต้องทำมันทับใส่
เนี่ยแบบเนี้ย อ๋ออันนี้มันสั้น
มันลืมให้แม่พาไปซื้ออ่ะ ที่โรงเรียนมีเต็มเลย
นะ
ลืมพาไปอ่ะ
ตอนนี้น้องมุกก็กำลังอยู่ใน หมวดหมู่ของเครื่องเขียนนะคะ เอาแบบนี้ได้ไหม
นี่ แบบตรง
เนี่ย เอาเปล่า มีอยู่นี่แบบเนี้ยที่บ้านอ่ะ
ใช่
ไป
ที่เป็น
เป็นอะไร ธงชาติ นี่เป็นงานประดิษฐ์
หัวใจ อะไร นี่แหละ
เยอะมาก
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นโฟมลูกเอาไว้ทำงานประดิษฐ์ได้
จะทำไอติม
นี่พี่หมิวก็อยู่นี่ พี่หมิวได้อะไรมั่งมีอะไรมั่งลูก
มีหลายอันเลยอ่ะแต่อันนี้มัน
ไหนอธิบายสิ
อันนี้เป็นห่อของขวัญ
ไหน โอ้เยอะมาก
น่ะอันนี้อะไร
สมุด ไว้เขียนเป็นบิน
อยากได้อ่ะ
เอาไปทำอะไรเขาไว้เป็นใบสั่งของ
ได้อ่ะอยากได้
ไม่เอา สมุดเยอะแยะที่บ้าน
เราไปสั่งเพื่อนแล้ว
ไป
อยากได้ตัวปั๊ม
ตัวปั๊มแบบไหน
ปั๊มวันที่ที่หนูอยากได้ตอนนั้น ไอ้นี้คือ
ตอนนั้นเราเคยมีแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรอะเกมกด อันนี้ก็มีของเล่นเยอะมาก นี่ทุกอย่าง20เยอะมาก
มันเป็นนกหวีด
มีไม้แบตมี อันนั้นที่หมุนหมุน
ไหนอะ
ที่น้องมุกจับตะกี้เนี่ย
ว้าวว้าว
ไหน นี่อ่ะว้าว
ยิงนกยิงนก ชื่ออะไร
ไหน เอาลิงก็ จะไปยิงอะไรยิงเข้าหน้าตัวเอง ฮะ
ยิง
ยิงเข้าหน้าตัวเองหรือเปล่า นี่ดูท่ายิง
มันต้องใช้ดอกอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาพี่หมูแค่เอามาให้ดู
อ๋อไหนดูดิไหนไหนดูสิ
มันมีหลายแบบไหนคะอยู่ไหน
20 บาท
ไหน
อ่ะเราจะพากันไปดูสกุชี่ เร็วๆลูก ไปเร็วๆเลือกกัน
ใช่เรามีเกือบหมดแล้ว
เรามีหมดแล้วเนี่ย
พี่หมิวเอาอะไรอ่ะ
ชอบอะไรที่
หญิงสวยรำเลิศค่ะ
อาจจะเอาอะไรก็ ไปเลือกเร็วๆ เดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อนะ
มีคน
คือมีหมดแล้วอ่ะก็เลยไม่รู้จะเอาอะไร
มีแต่คนเอาใจ ใช่จริงก็แม่คืออะไรโอ้มันเป็นไงด้วย
ไหนหมิวดูอะไร
ตา
มีนี่ด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรลูกอุปกรณ์มือถือ20
ใช่
บาท
น้องจะได้ไหม
ไม่เอาแม่ไม่มีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางนะคะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนกันเลย เหมือนที่เคยซื้อกันเลยนี่ไงเหมือนกันเปียบ
เอามาอพาร์ตเมนต์
ไปแล้วไปเลือก
อพาร์ตอพาร์ตขออพาร์ตอพาร์ต
อม ตอนหนูไม่สบาย มีแต่คนเอาใจ ถ้าอยากกินขนม
ร้องเพลง เฮ้ย
มีนิทานก่อนนอน
มุกดูสิ
นี่กระเป๋าน่ารักมากเลยอะ
มันมีหลายสีนะ
มีผ้าห่ม
แต่มันไม่มีที่แขวนคอ
หลับเลยนอนฝัน
น้องมุกต้องใช้แบบแขวน สองสาวกำลังวุ่นวายอยู่กับกระเป๋า
นี่คืออะไรอ่ะ
ที่ตั้งของ
นี่ไม่เป็นไร
เอาไว้ใส่ซีดีอะ
นี่คืออะไรอ่ะแม่
ที่ใส่ซีดีแล้วก็ที่แขวนผ้า
น้องมุกไม่รู้ใช่ไหม
ไปน้องหมิวเร็วไปเลือกเร็วๆเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อลูกเย็นแล้ว
ไป
ไปเลยเหรอ
ไปสิ
ไปที่ไหน
แล้วน้องมุกจะเอาอะไรเร็วๆ
น้องว่าจะไปเอาของเล่น
ไป ของเล่นมันคือแว่นตานะ ไหนหันมาดิ <laughs>
นี่คือแว่นสายตาเหรอ
ใช่ เนี่ยสีส้มที่เขาแขวนไว้ให้เรา
แม่สายตา
ใช่ ไหนหันมาดิ เออน่ารักดีให้พ่อดูดิเขาน่ารักเลยแต่มันเป็นแว่นสายตา
พอดีเลย พอดีจะ
<laughs> มันเป็นแว่นสายตาลูกไม่ใช่แว่นธรรมดา ไปเร็วๆไปเลือกของเล่นอะไรหนูจะเอาอ่ะ เร็วๆเดี๋ยวเราจะได้ ไปกินข้าวกัน นี่ก็จะเป็นของใช้ของสุนัขนะคะ น้องหมาเยอะมาก นี่จะเป็นถ้วยชาม ถ้วยชามเยอะมาก
ชอบเหรอแม่
อ๋อ นี่เป็นของเล่นเยอะมาก
นี่ที่หั่นผลไม้ก็มีนะ
เยอะมากเป็นไข่
ขอลองหั่นหน่อย
โอเค
ขอลองหั่นหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ เอาออกไม่ได้ แกะเขาไม่ได้นะลูก
ไข่ แม่ชอบเหรอไข่อ่ะ
ชอบ น่ารักเลย
เอาไปหนึ่งอันเอาสีชมพู
เอาเหรอ เอาไหม ไหน เอาไหน
แม่ว่าชอบอันไหน
สีชมพูสวย
เหรอ
เอาสีชมพูดีกว่า ไปเดี๋ยวเราเอาไปรีวิวให้เพื่อนดู
ได้สองอย่างแล้วอ่ะ
ไป
สองอย่างได้
อันนี้ ไป
แม่อุ้ย
ไหน จระเข้
เบ๊นี่อะไรเนี่ย
ไม่เอาหรอกลูก อันนั้นเราเคยมีแล้วกีตาร์
ตา อุ้ย
ไปพี่หมิวไปแล้วพี่หมิวได้แล้ว นี่บาร์บี้ ตุ๊กตาเยอะแยะมากมาย
แต่ด้านนี้ถ่ายละ
พอแล้วมันเยอะแล้วนี่ ตุ๊กตาที่บ้านเรามีแล้วลูก
ถ่าย
ไป ไปยัง
บอกไม่ได้
ไปเร็วๆ พี่หมิวได้ยัง ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ไปพี่หมิวก็ได้แล้วน้องมุกก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันแล้ว แต่คือพี่หมิวแบบว่าเดินบ่อยแล้วก็เลยไม่รู้จะเอาอะไร
อันนี้แกะเลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยแกะไปจ่ายตังค์ก่อน
เอา
น้องมุกได้อะไร
น้องมุกได้ไข่ ไป ไปเร็วลูกไปจ่ายตังค์
ไม่ต้องรีวิวใช่ไหม
ได้แล้วแต่หนู ปะ
ได้ น้องมุกได้
ได้อะไรมั่งคะได้2อย่างพี่หมิวได้กี่อย่าง2อย่างเท่ากัน
น้องมุกไหนได้อะไรบ้าง
โอเค ของน้องมุกค่ะ ได้ดินสอเหมือนกันกับของเล่น โอเคไปจ่ายตังค์กันเลย
อันนี้ของเล่นอันเดียว
ใช้นะคะไม่ใช่ของเล่นโตแล้วค่ะไม่เอาของเล่นแล้ว
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเนาะ เดี๋ยวพี่หมิวกับน้องมุกก็ได้ของแล้วนะคะ ไปจ่ายตังค์
ยัง
ไป โอเคเอาประตูจะชน ประตูจะชนพี่หมิวเราก็ได้ทั้งหมดกี่อย่างลูก
6 อย่าง
6อย่างโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายกันน้องมุก